ครับวันนี้ทริปท้ายทริปของเรานะครับจะมารีวิวเสาแดงหรือเสาส้มในตำนานนะครับ ซึ่งเสานี้ก็คือด้ามต่อแปรงทาสีนั่นเองนะครับสามารถหาซื้อได้ที่โฮมโปรนะครับไทยวัสดุทั่วไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแรกที่เอามาทำ อุปกรณ์ camping นะครับ เวลาที่เราซื้อมาครับเนี่ยก็จะมีหัวติดให้แบบนี้นะครับ นะฮะ ตัวน็อตนี่ซื้อมาเพิ่มนะครับเป็นการ DIY นะฮะ ตัวเสานี้มีอยู่2ขนาดด้วยกันนะครับเสาสีแดงเนี่ย2เมตรนะฮะแล้วก็จะมีเสาสีส้ม3เมตร ราคาเนี่ย100กว่าบาทแล้วนะ150ถึง180นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะฮะแค่บิดนะครับหมุนแล้วก็สามารถยืดได้แบบนี้นะฮะเสาสีแดงในมือผมนี่คือ2เมตรนะครับเขียนติดเอาไว้ นะฮะ2เมตร แล้วก็โครงข้างในมันเป็นเหล็กครับค่อนข้างแข็งแรงครับผม ส่วนตรงหัวนี่ครับ DIY นิดหน่อยครับก็คือเอาตัวน็อตมาใส่ด้านใน นะฮะ ช่วยเวลา เสียบขึ้นไปบนทาร์ปนะครับแล้วก็เอาเชือกคล้องได้ด้วยนะครับมั่นคงแข็งแรง เสา2เมตรตอนนี้ โฮมโปรขายอยู่189นะครับส่วนที่ไทยวัสดุเนี่ย ราคาเต็มเนี่ยอยู่ประมาณ150นะครับ ก็ไปหาซื้อกันมาได้นะก็เป็นอีกหนึ่งในอุปกรณ์กางเต็นท์ที่สะดวกมากครับ เอาไว้กาง ฟลายชีทหรือว่าทาร์ปนะครับ มันสามารถปรับระดับได้นะข้อเสียมันก็คือมัน เคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบากนะครับคือถึงแม้มันจะหดจนสั้นที่สุดแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า มันก็ยังกินพื้นที่อยู่พอสมควรนะจะสู้เสาที่ออกแบบมาเพื่อใช้กางทาร์ปหรือฟลายชีทโดยตรงเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะนั้นก็ขนาด เล็กกว่าก็เบากว่าด้วยแต่อันนี้ความสะดวกคือมันแข็งแรงค่อนข้างเยอะแล้วก็ปรับระดับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับส่วนวงแหวนที่เห็นตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะ อันนี้มาใส่เพิ่มเพื่อความมั่นคงครับพอสมมติว่าเราล็อกแล้วเนี่ยเรากลัวว่ามันจะลื่นไหลถดลงมานะก็ใช้ตัวนี้ฮะลงมากั้นเอาไว้เป็นระดับของมันได้แต่ว่าโดยปกติแล้วผมก็ไม่เคยใช้มันนะครับแค่ตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งมากแล้วนะครับทริปท้ายทริปของเราวันนี้นะเสาแดงในตำนานครับผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ